อันดับแล้วพี่มาเพิ่มเพื่อนเขาได้ปะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเล่นกับน้อง FC คนนึงนะ ชื่อว่าน้องตัง น้องตังได้ยินพี่ไหม โอเคค่ะทุกคน เราก็จะไปเล่นกับน้อง FC คนนี้นะ เราจะไปเล่นกับน้องคน
พี่อยากเปลี่ยนเป็นน้องโมอ่ะ
เราจะไม่รู้ว่าเขาจะตึงไหมนะ <laughs> เพราะว่าเราก็ไม่เคยเล่นกับน้องเขา เมื่อกี้เราไปลองมาเล่นแล้วตาหนึ่ง น้องเขาก็เก่งอยู่นะทุกคน เพื่อนยังเลเวลกันที โอเคทุกคน เราไปเล่นโหมดทั่วไปนะ เพราะว่ามีเพื่อนคนหนึ่งเลเวลไม่ถึง แป๊บนึง บอกเปิดไมค์บอกน้องเขา ไปเลย สุด น้องเขาชื่อกูตัง ชื่อแบบชื่อนอกเกมน่าจะชื่อน้ำตังหรือว่าตังอะไรไม่รู้อะ เราจำไม่ได้นะทุกคน น้องเขาบอกว่าอยากออกคลิปด้วย เดี๋ยวไปหาน้องตังนะคะ นี่ค่ะน้องตัง ใครอยากออกคลิปก็แอดมาละกัน
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เราก็แบบไม่ตึงด้วยนะสิ ทำไงดีอ่ะ ก็เรามันไม่ตึง อยากไปลงหอนาฬิกาเพื่อน โอ้ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวผมจะลงหอนาฬิกา เมื่อตาที่แล้วน้องตังเปิดไมค์แบบเปิดไมค์คุยกับเราเยอะมากเลย ตานี้น้องตังไม่เปิด หรือว่าเกรงใจเราก็ไม่รู้นะทุกคน น้องตังไม่พูดเลย ไม่เป็นไร น้องตังน่าจะตึงอยู่นะ ตึงแหละ เออ ตึง น้องตังตึง ใครอยากเล่นกับน้องตังก็แอดไปหาน้องตังเลยนะทุกคน ตอนนี้เรามาลงที่หอดูดาว ก็ไม่รู้ว่าจะมีคนเยอะเปล่า น่าจะไม่มีแหละ ไม่เห็นใครลงเลย เขาน่าจะไปลงที่อื่นกันนะทุกคน ใครมา เมื่อกี้มันมีคนวิ่งผ่าน เบอร์ 3 เหรอ เมื่อกี้ไม่ใช่นะ มันอะไร มีคนมาหาเบอร์ 3 มีคนตามมาเบอร์ 3 อ๋อ มีคนไปหาเบอร์ 1 โอ้ย กระสุนลูกซองจะหมดแล้วทุกคน อีกตัวหนึ่งที่ล้มไว้เมื่อกี้ไม่มีปืนด้วย โอ้ เสียดายลูกกระสุน โอ้ย โอ้ย
Double kill.
มีกระสุนลูกซองอยู่ โอเค เยี่ยม มีกระสุนลูกซองอยู่นะ โอเค ได้เลย ไปต่อ เราได้มา 2 คิวแล้วทุกคน แล้วน้องตัง ทุกคนอยู่ไหน อ๋อ อยู่ไหน <laughs> วิ่งแบบลืมน้องตังเลยอะ มีคนมาอีก
Triple kill.
โอ้ย อยากได้กระสุนลูกซองเพิ่ม ไม่เป็นไร มีแค่นี้ก็พอ
Skill cooldown อยู่
เราอยากไปหอนาฬิกา ดีดไปแล้วค่ะ แมว เฮ้ย มีคนไปหาพวกน้องๆ ตานี้ก็จะเล่นไม่ตึงนะคะ เพราะว่าอยู่แบบ อยู่โหมดธรรมดา ไม่ได้อยู่จัดอันดับ ก็จะเป็นแบบพวกน้องบอท
Quadra kill.
อยู่ในโหมดธรรมดาก็จะเป็นแบบพวกน้องบอท
Skill cooldown อยู่
เราไม่มีสโคปอะ ไปซื้อสโคปก่อนดีกว่า <coughs> ตอนนี้พวกน้องๆ เขาทั้งสาม ตอนนี้พวกเขาทั้งสามคนนะคะ น่าจะอยู่หอดูดาวอยู่ เราดีดมาหอนาฬิกา
Skill cooldown
เราดีดมาโรงเก็บเครื่องบินคนเดียวนะทุกคน เอ้า ของแต่งปืนอะไรไม่มี
ขอของหน่อย
ต้องเก็บปืนมาหาคืออะไร ไม่เห็นมีเลย ซื้อชิปเก็บ ให้หาชิปเอาก็ได้ ขับรถไปหอนาฬิกาดีกว่า เอ๊ะ ของตัวนี้เก็บหรือยังนะ ตัวที่เรายิงไปเรายังไม่รู้เลยว่าเราเก็บของหรือยัง อ๋อ เก็บแล้ว โอเค อ๋อ น้องกระตังจะมาด้วยหรือเปล่า น้องขึ้นไหม โอเค น้องขึ้นแล้วก็พาน้องไปเลยนะคะทุกคน แมน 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 ช่วงนี้เราไม่ได้ลงคลิปช็อตนะคะ โอ้ย ช่วงนี้เสียงเปลี่ยนไปไม่สบาย เป็นหวัดนะคะ ไอ้ช่องเห็นเอาไม่เห็นด้วย sorry sorry นะน้อง ไล่หาคนดีกว่า อยากวิ่งไล่ตามหาคนจังเลย ไม่มีที่สแกนด้วย ไปไล่เก็บเหรียญดีกว่า น้องกูตังน่าจะแบบ ตามมา ที่เก็บเหรียญอยู่ไหนนะ
skill cooldown อยู่
ตรงหอนาฬิกาน่าจะมีคนฆ่ากันไปแล้วบ้างแหละ ชุบ ชุบ เราจะอยู่แบบอยู่ไม่นิ่งไม่ได้ เราจะวิ่งตลอดเวลา เรามันนักวิ่งตัวจริงนี่ นี่เราได้สโคปที่ต้องการ ชุบ แต่ว่าชิปอัปเกรดอันละ500อ่ะโคตรแพงทุกคน ตอนนี้คือเราอยากได้เกาะ3หมวก3แล้วก็กระเป๋า
Dominating.
กระเป๋าเต็ม อ้า
skill cooldown อยู่
ว ให้เอากระสุนลูกซอง ให้เอาลูกซอง
ของอยู่นี่
ใช่เราต้องการลูกซอง กระสุนกระสุนกระสุน มีลูกซองสองบอกเลย ตอนนี้เราอยู่ขอบวงนะทุกคน เราต้องการไล่หาคิวให้ได้
skill cooldown อยู่
แปะหัวไปหนึ่งทีแล้วก็บุยบุยนะ <laughs> ยังมีคนมา อย่ามายิงเพื่อนเรานะ ชุบ
Rampage.
แหมกลับมายิงเพื่อนฉันสิเนาะไม่มีของ เพื่อนฉันยิงคอย โอเคแล้วได้ก่อนสิ ด้านหลังมันขึ้นมามีตัว เราแบบ ไอเราก็ห้าวด้วยสิอยากได้คิวจนห้าวอ่ะ แต่เราก็ไม่ตึงหรอกแต่เราห้าวอ่ะ <laughs> เมื่อกี้มันขึ้นว่ามีคนอยู่แถวนี้อยู่แถวด้านหลัง ด้านหลังด้านหลัง มีคนอยู่กับเบอร์4นั่นก็คือน้องกุตัง น่าจะอยู่ด้านล่างแหละเมื่อกี้มันอยู่ในระยะด้านล่างอะ ถ้าจบ
Killing spree.
อย่าบังอาจ อุ๊ย เขาใช้ของเราเลย
สกิล cooldown อยู่
<laughs> ไป เราจะไปกันละ สวิง ฉุกฉักพุ่ง ตอนนี้เหลือคน 10 คนนะทุกคน และลบเราไปสี่ก็จะเหลือประมาณหกคน หกคนแล้ววงเท่านี้โคตรแบบ เขาเรียกว่าโคตรใหญ่หรือโคตรเล็ก ไม่ใช่ เขาเรียกว่าพอดี เออ พอดีแหละ เอ๊ะ ว่าแต่คนเขาหายไปไหนกันหมด น้องกูตังกับเบอร์ 1 เขาขึ้นรถมาด้วยกันนะทุกคน ตรงนี้น่าจะมีคนลงบ้างแหละ เมืองนึงน่าจะได้สักสองสามคนนะ แล้วฆ่าได้แปดคิวนะ เอ้ย ฆ่าได้แปดคิวนะทุกคน เก็บเหรียญแป๊บ เฮ้ย ที่น้องกูตังมีคน เราว่าน่าจะแพ้แหละ เพราะว่าเบอร์ 1 เขาเล่นไม่เป็น ใช่ เพราะว่ามีเราเล่น เรากับน้องเบอร์ 4 เล่นเป็นอยู่แค่คนเดียว ที่เหลือเขาเล่นไม่เป็น ที่เหลือเขาน่าจะเพิ่งเริ่มเล่น Free Fire แหละทุกคน โอเคค่ะทุกคน ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วขอไปเล่นกับน้องเขาต่อแล้ว